ตอนนี้เป็นเวลาตีสี่จะตีสี่ครึ่งแล้วนะคะ ดูเสียงจากเสียงการ์ตูนก่อน แต่วันนี้ เมื่อเช้ามีกรณีที่แบบว่าแฟนการ์ตูนโดนควันรถนะคะ รถโดนควันเนาะ ควันหรือขูดนั่นแหละ เออ แล้วทีเนี้ย นางก็โมโหมาก ก็คือต้องตามตามจากกล้องวงจรปิดนะคะ ซึ่งที่เกาหลีเขาจะ อ่า เขาจะแบบว่าไปขอดูกล้องเขาต้องให้ตำรวจ ไปขอให้นะคะ ซึ่งเราขอเองไม่ได้เนาะ ถ้าเราจะดูกล้องจาก สถานที่ใกล้เคียงก็คือต้องให้ตำรวจมาขอ ขออ่าดูกล้องให้นะคะ เพราะว่าเหตุมันเกิดอยู่ที่หน้าบ้าน แล้วก็จะไปขอดูกล้องจากตึกข้างๆบ้าน หรือว่าหน้าตึก ดังนั้น ก็ต้องไปแจ้งตำรวจตอนตีสี่ครึ่งทุกคน เพราะว่าแฟนการ์ตูนเพิ่งเลิกงานนะคะ ตอนนี้กำลังขับรถมา เดี๋ยวจะ มารับการ์ตูนแล้วก็เราก็จะไป เราก็จะไปที่สถานีตำรวจใกล้บ้าน เพื่อที่จะไปแจ้งความว่ารถของเรา เกิดการ โดนโดนขูดหรือว่า ถลอกจาก ฝีมือคนทำนะคะ ซึ่งรู้นะคะว่าใครทำแต่ว่า เราต้องเอาหลักฐานไปสู้ไงคะ เอาหลักฐานไปเพื่อที่จะให้เขายอมรับนะคะ ที่กล้องที่หน้ารถก็ก็จับได้นะคะ แต่ว่ามันไม่ชัดเจน เราอยากให้มันแบบว่าเห็นตอนที่ขูดเลยอะ่ะ อืมก็เลยต้องไปขอกล้องนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาตีสี่ครึ่ง เดี๋ยวรอดองชิกมาแล้วเราก็จะไปที่สถานีตำรวจกัน เดี๋ยวการ์ตูนจะอ่า แพน เดี๋ยวจะให้จะถ่ายรูปให้ดูนะคะ ว่าเราไปสถานีตำรวจ แต่การ์ตูนจะไม่ได้ถ่ายชัดเจนนะทุกคนจะแอบแอบถ่ายเนาะแล้วก็ ว่าตำรวจจะว่ายังไง แล้วก็เขาจะมาดูสถานที่เกิดเหตุไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเคค่ะดองชิกมาแล้วโกแล้วนะคะ ทุกคนไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายให้ดูค่ะ
ค่ะ อันนี้เราก็กำลังเดินทาง ไปที่สถานีตำรวจนะคะ ตอนนี้ เป็นเวลาตีสี่กว่านะคะ กำลังจะขับรถไปที่สถานีตำรวจ เพื่อไปแจ้งความนะคะ ไปรอดูว่า จะมีตำรวจอยู่ไหมนะ แต่พวกการ์ตูนเคยมานะคะ ในกรณีเดียวกันนี่แหละ รอดู ถึงแล้วค่ะ ถึงสถานีตำรวจแล้วทุกคน เงียบมากไม่มีใครอยู่เลย มาดูร่องรอยนะคะนี่ค่ะ ที่เราโดนรถเราโดนนะ สีออกหมดเลยนะทุกคน เป็นรอยยาวสีออกนะ รถเพิ่งทำมาได้ไม่ถึงอาทิตย์นะทุกคน นางเพิ่งเอารถไปเปลี่ยนมาได้ยังไม่ถึงอาทิตย์นะคะ อันนี้เราเข้ามาทางในอาคารนะคะ แล้วเขาก็คุยกับเขาเสร็จเขาก็ให้มากรอกข้อมูล เพราะว่ากล้องหน้ารถเรามีข้อมูลทั้งเบอร์โทร แล้วก็ป้ายทะเบียนรถข้อมูลครบมากค่ะ เรากรอกเอกสาร ข้อมูลต่างๆลงเอกสารแล้วก็ให้เขาไปตามให้พรุ่งนี้ค่ะ นี่นะคะ โลโก้ตำรวจเราอยู่ที่ ค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงแถวที่เกิดเหตุนะคะ อันนี้คือที่เราจอดรถไว้หน้าบ้านนะคะ แล้วก็โดนขวนนะ นั่นแหละ เขาให้จอดแบบนี้นะคะ เพราะว่าบ้านเราไม่มีที่จอดให้นะคะ เนี่ยค่ะ เกิดเหตุที่นี่แหละ